สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์ครับลงมาชั้นล่างแล้วพี่น้องลงมาชั้นสองแล้ว ไม่รู้จะไหวไหม แต่ว่ารถแมคโครแต่งทางขึ้นให้อย่างดีอยู่นะ ล่องรถแรงไหมป๋า
โอ้ยไปทำดำแล้ว
วันนี้พ่อไปใช้มาเต้นีแล้ว
เนี่ย
แม่นครับ ไปมือละมองพ่อไปหลายมองได้ทำเมื่อย
ยังกว่าช่องยังกว่า
ออมสินออนทัวร์ครับ
ออมสิน
แมนครับออมสิน
ออมทัวร์
ออนทัวร์
บ่มีว่าไวเว็บเนี่ย
บ่มีครับ
พิมพ์เข้าไปเลย
แมนครับพิมพ์เข้าไปเลยช่อง YouTube ออมสินออนทัวร์ เจอเลยเจอนาปลาอยู่นี่นี่นี่
เออ
พอเห็นรถปลาแลนอยู่หน้าแลนหลังอยู่มือว่านมือก้อนเห็นแลนอยู่ทางพุ่นบัดนี้คือสอดทางเห็นมาทางพี่อีกกันดอก
ไปเรื่อย
มองได้มีงานไปหันแล้วเนาะปลาบ่ต้องจอด
บ่ครับ ไป เปลี่ยนไป
มีเที่ยวแรกเลยพี่น้อง รู้จะขึ้นไหวไหม
ย่ามมัน เขาเจ้า มีรถ
รถป้าเครื่องเท่าไหร่ รถป้าเครื่องเท่าไหร่
195
195บ่ไอ้ตัวนี้นะตัวนี้รู้ไหม บ่รู้บ่ป้า
นี่เอาไปให้ไปหน่อย
ไปแล้ว อันนั้น มันรถรั่วรถมันหน่อยเพราะมันขี้ขันล่อ มาเลยรถหล่อมาแล้วเด้อ อันนี้รถเท่าแก่เองป่ะครับนี่
แม่น
รถเท่าแก่มีจักคัน
โอ้ยแก่ครับเองนี่แหละ
ว่ามีจักคันป่ะรถเรา อันนี้ก็แม่นบ่
แม่นอันนี้ลูกไส้เรา
อ๋อลูกไส้เรา รถเรามีจักคัน สองหรือสาม สามบ่
สามคัน
สามคัน ปลาน้อยแม่นบ่ ปลาน้อย อันนี้ปลายังนี่
ป๋าโนดอันนี้
ปลาโนดอันนี้ป๋าโนด ป๋าโนดป๋าโนดไป ไป จวดไหมรอดป่ะพี่น้อง รอดไหม สบายสบาย นกคิวรอด อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ คันนี้20เท่าแก่จวดเอง เดี๋ยวป๋าโนดแกว่าจะลงมาโชว์ให้ดู <laughs> แค่นี้จิบจิบแกว่า จิบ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 แกจิบ
เนี่ยเหยียบปั๊บปั๊บ
จวดเลย <laughs> จวดเลย <laughs> อันนี้จิบจิบจวดเลย อยู่ฝั่งนู้นไม่ได้พี่น้อง มันย้อนแสง มันอยู่ อันนี้ป๋าน้อยขับเอง เถ้าแก่นี่ขับเองทั้ง 10 ทั้งหกล้อ ทั้งรถไถดันดิน แกมองทางแล้ว ป๋าโนดแกมองทางแล้ว เอ้ย แค่นี้สบาย ไม่เป็นไร แกว่า เที่ยวแรกผ่านไปเลยน้อง แกว่าจะมาเอานี่นะพี่น้อง แต่เจ้าของไอ้ดินเขายังไม่เอา เขาไม่เอาดินก้นบ่อ เขาดินหน้าดินไปก่อน ไม่กี่เที่ยวก็พอแล้วเขาว่า กี่ตักเลยลูกพี่ ดินยังไม่แห้งนะพี่น้อง หน้าบนมันแห้งอยู่ แต่หน้าล่างมันยังไม่แห้ง มาดูป๋าน้อยขึ้นกันมั่ง เดี๋ยวสบายไหม 20 แต่เยอะแท้ ไป ไป ป๋ามา ป๋ามาโชว์ความแรงให้ดูหน่อย นิ่มๆ นะพี่น้อง นิ่มๆ ไปเลย ดินมันแข็งพี่น้อง ดินมันแข็งสบายสบาย มา มา ป๋าโนดมา พี่ซันเวิร์ด พี่ซันเวิร์ดมีรถสองคันพี่น้อง ไปถ่ายรอนานเลย รอให้แกมาเต็มระบบก่อน ก็จะไปถ่ายให้ดู วันนี้อยู่กับ 312 ไปก่อน 195 นะ ป๋าโนดแกว่า เด็กก้า แกมองทางแล้วเข้าลายไหนดีแกว่า กระบะมีเนียมนะพี่น้อง ฝาข้างมีเนียม ไม่ใช่กระบะมีเนียม ฝาข้างมีเนียม ครึ่งท่อน ครึ่งท่อน พอ พอ ป๋า พอ อีกกี่เที่ยวป๋า อีกกี่เที่ยว สามเที่ยว 5 โมงเลิกงาน ฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้อง แต่ข้างล่างสงสัยจะไม่มีฝุ่นหรอก มันดินเปียกๆ อยู่ ป๋าทำไมไม่เปิดแอร์ เปิดแอร์ <laughs> ฝุ่นเต็มรถเลย เดี๋ยวเป่า ทีนี้ไม่ค่อยเปิดแอร์นะพี่น้องนะ มันเปลืองน้ำมันกัน ป๋าแกว่า โอ้ <laughs> ฝุ่นตลบเลย กี่ตักแล้วลืมนับพี่น้อง โอ้ ก้อนใหญ่แท้ มันจะดำออกไหมน่ะ ทำไมเอาก้อนใหญ่แท้ มาแล้ว เดก้าเหมือนกัน 195 เหมือนกันพี่น้อง ไป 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 พอยัง เอาอีกบ่ แถม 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 <coughs> รถแรงต้องใส่เยอะๆ หน่อย ไป โอ้โห ดูรถ อ้าว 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 แม่นไหมล่ะป๋า แม่นไหม โอ้ สบายพี่น้อง อ้าว ไหวไหมป๋า ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว อ้าว เอ้ย เอ้ย เบา เบา ลูกเบา ลูกพี่เบา เหยียบได้ช็อตเด็ดแล้ว ป๋าถอยมา ถอย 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 ป๋าแกว่าจะโชว์ซะหน่อย แกบอกว่าจะทำนิ่มๆ แกว่า มันจังหวะมันหักศอกนะพี่น้อง ไป โอ้ เอาดินใส่หน่อยลูกพี่ ดินใส่ตรงนั้นหน่อย มันขึ้นไม่ได้ดิ ถอยมาลูกพี่ ถอยมา มาลูกพี่ถอยมา บ่ใส่นี่แล้วนำนี่ แห้งใส่นี่นะ ไปแต่ไกลแท้ เจ้าจะไปไหน ไป มา มา ไป มาดูมุมนี้กันบ้างพี่น้อง เอาดินแห้งใส่ให้แกน้อยตรงนี้นะ มันจะไม่ไหวเด้ รถแถวนี้แอร์ไม่ต้องนะพี่น้อง ไม่ต้องรถลงรถรอแล้ว แต่ฝุ่นตลบเลยนะ 195 จะไหวไหม รอดูกันพี่น้อง พอยังลูกพี่ ยังไม่พอบ่ จังหวะเลี้ยวมันหักศอกนะพี่น้อง จังหวะพุ่งมันไม่มี มันเลยอย่างนี้ อื้อหือ เอายังลูกพี่ เอายัง ไป ไปเลยลูกพี่ ไปไหม โอ้ แรง แรง แค่นี้เอาไม่อยู่หรอก เอาเจ๊ก้าไม่อยู่หรอก ต้องรอนะพี่น้อง เดี๋ยว ตั้งท่าดีๆ ก่อน ถ้ารถสักเจ็ดคันจะพอดีเลยพี่น้อง แกบอกว่าลูกน้องแกไปตัดอ้อยรับจ้าง รับตัดอ้อยใช้หนี้เขาอยู่ ยังไม่มา รถว่างอยู่ ใครสนใจก็มาสมัครได้เลยพี่น้องเด้อ ป๋าน้อย เราต้องคนขับเป็นจริงๆนะอยู่ด้วยกัน ให้มันจบฤดูกาลนะไม่ใช่ว่ามาแป๊บเดียวแล้วก็ไปแกไม่จ่ายตังค์นะ ต้องขับเป็นด้วยนะไม่ใช่งื้องักก็มาสมัครงานเลยต้องมีใบ ขับขี่นี่ก็จำเป็นอยู่ด้วย มันบอกว่าเรือวิ่งรถในตลาดพี่น้องแถวนี้อยู่ใกล้ตลาด แต่ไม่ได้ขึ้นทางใหญ่หรอกในหมู่บ้าน มีลูกลังเนี่ยพี่น้องแต่มันมีน้อย แกลงมาข้างล่าง ชั้นนี้บอกว่าเจ้าของที่เอาที่ดินไปถมที่เขาบอกยังไม่เอาเอาหน้าดินอย่างเดียว แต่มีหินอยู่นะแต่ไม่เยอะหินประมาณ30 เซนได้มั้ง หน้าดิน สำหรับคลิปนี้จบกับพี่แคท 312 D2 ก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวเผื่อมีช็อตเด็ดให้ดูเดี๋ยวจะพามาดูใหม่อีกที นี่แกเวลาแกล้วงนี่ ลงดิน รอบสอง ไม่รู้ว่าแกจะลงอีกเปล่าไม่รู้นะ หรือจะขนาดนี้หรือจะลงอีกก็ไม่รู้ คอยติดตามกันดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องนะ สวัสดีครับ